ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ครับ เราอยู่กับ สอง สมาชิกวง Cocktail ฮะ พี่โอมและพี่ฟิลิปสวัสดี
สวัสดีครับ
พิสูจน์วงแหวนรัชดา เป็นวงกลมจริงหรือไม่ฮะ
ตรงไปเรื่อยมันจะวนกลับมาที่เดิมได้
อ่า
เฮ้ย แล้วพี่โอมเคยพิสูจน์ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่มีกำหนดเวลาในการทำภารกิจนะครับ แต่ทั้งคู่ต้องตอบให้ได้ครับว่าวงแหวนรัชดาที่ขับผ่านมา มีกี่อุโมงค์ และมีกี่สะพานครับ
จริงๆตอนช่วงบ่ายเรามีซ้อมด้วยครับผมว่าเรายกเลิกยกเลิกซ้อมไปก่อนเลยไหม เราจะขึ้นสะพานที่หกข้ามไปท่าผา
ไอ้ระหว่างทางเหมือนจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเนาะ
พอได้ครับหกผมยกมารอไว้แล้ว
ทีมงานสั่งให้กำมือเดี๋ยวนี้ฮะ
ขึ้นโอเคครับตรงครับตรงไปฮะ
ลงทางรอดหรือเปล่า
ชิดขวาลงอุโมงค์อ่าอันนี้อุโมงค์ที่หนึ่ง
เอาล่ะ คราวนี้ ห้ามฮะกำมือไว้
ครับ
ไอ้ห้ามชี้นิ้วฮะ
รายการอะไรวะแบมือก็ไม่ได้ อุโมงค์เท่าไหร่ละ
โมง
สี่
สาม
ไม่ใช่
สี่ สี่แน่นอน
หกเฮ้ยไม่ห้าห้าห้า
ไม่รู้
ไม่ลง
ผมปล่อยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
อย่างเงี้ยเรียกว่าสะพานไหม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอ อ
สะพานข้ามคลองมอน
อ่า
นับไหมดีกว่าอันเนี้ย
เออ
เอาแปดแล้ว
เอานะเขาตัดสินใจนับนะซึ่งไม่รู้ทีมงานนับหรือเปล่านะ
ทีมงานมึงต้องนับมันเขียนว่าสะพาน
<laughs> กูชอบบอกว่าทีมงานมึงต้องนับ